สวัสดีค่ะนะคะทุกคนวันนี้หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะมา ต้อนรับวันใหม่นะคะกับวันสวยๆนะคะในเขตพื้นที่ของพัทยาค่ะวันนี้นะคะหญิงก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตดูตลาดนะคะแถวบริเวณตลาดนาเกลือค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสวยแค่ไหนนะคะแล้วก็บรรยากาศนะคะตลาดยามเช้าๆนะคะเดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆไปดูค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ ก็ไปดูกันนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะหญิงก็จะเลือกที่จะพาเพื่อนๆนะคะนั่งรถสองแถวค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ไปดูนะคะ ตั้งแต่ เดินทางจากบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะแล้วก็มาที่บริเวณ ตลาดนาเกลือค่ะเพื่อนๆ นะคะ แถวบริเวณพัทยานี้ก็มีตลาดเยอะพอสมควรนะคะเพื่อนๆก็จะมี ตั้งแต่ตลาดวัดชัยมงคลนะคะแล้วก็ตลาดเทพประสิทธิ์นะคะ รวมถึงตลาดปลานะคะบริเวณ จอมเทียนตอนเช้านะคะหญิงก็จะถ่ายเพื่อนๆบ่อยนะคะดูบ่อยแล้วก็ตลาดตรง ทางหาดยินยอมนะคะก็จะมีส่วนบริเวณ ในเขตพื้นที่ของเทพประสิทธิ์ก็จะมีตลาด รัตนากรนะคะแล้วก็ตลาดกรมที่ดินค่ะเพื่อนๆหรือตลาดไฟเบิร์ดนะคะแล้วก็ตลาดตอนเย็นๆก็จะมีตลาดถนนเทพประสิทธิ์แล้วก็ตลาดนัดมือสองตลาดควายอะไรต่างๆนะคะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปตลาด นาเกลือนะคะแล้วก็ตลาดอมรค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีของขายเยอะพอสมควรนะคะก็จะเป็น พวกอาหารทะเลต่างๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอาหารทะเลนะคะแล้วก็เวลามาพัทยาก็อยากได้อาหารทะเลแล้วก็ซื้อของฝากไปฝาก ญาติพี่น้องอย่างนี้นะคะก็สามารถมาซื้อของนะคะบริเวณตลาดอมรนะคะตลาดเช้าหรือตลาดนาเกลือก็ได้นะคะ ก็จะเห็นหลายๆที่ตลาดอมรนี่ส่วนมากก็จะเป็นของสดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปลาทะเลตัวใหญ่ๆกับตลาดนาเกลือนะซึ่ง ลักษณะก็จะคล้ายๆกันกับตลาดนาเกลือเพียงแต่ว่าตลาดนาเกลือนี่เขาจะเป็นลักษณะที่ว่ามีบริการ ปิ้งย่างให้เราด้วยแบบนี้ถ้าเกิดเราต้องการทานนะคะก็จะมีเสื่อสาดนะคะออกไปปู ปิ้งย่างได้ด้วยแต่บริเวณที่ ตลาดอมรก็ส่วนมากก็จะเป็นซื้ออาหารสดๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปประกอบอาหารเองที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะกับตลาดนาเกลือค่ะตลาดนาเกลือก็จะมีทั้งกลางวันนะคะช่วงเช้าๆเลยนะคะแล้วก็ช่วงเย็นๆนะคะก็ประมาณ3โมง4โมง5โมงเย็นนะคะ6โมงเย็นก็จะมีของขายนะคะเยอะแยะมากมายนะคะส่วน บริเวณตลาดเทพประสิทธิ์ก็จะมีวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆก็จะมีตลาดนะคะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในเขตพื้นที่ของพัทยาก็มีตลาดเยอะพอสมควรนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาพัทยาก็ลองมาเที่ยวดูนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่า ยังไม่รู้จักตลาดอะไรต่างๆนะในการเดินซื้อของไปซื้อของฝากต่างๆนะคะก็สามารถทำได้ค่ะก็ขอแนะนำนะคะตลาดนาเกลือแล้วก็ถ้าซื้อของสดก็ตลาดนาเกลือนะคะตลาดลานโพตลาดล่มโพต่างๆนะคะรวมถึงตลาดอมรนะคะที่หญิงพาเข้าไปดูนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีพวกปูพวกปลานะคะพวกกุ้งอะไรต่างๆนะเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อได้ก็สามารถใช้โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็เอามา บรรยากาศนะคะสดๆมาให้เพื่อนๆดูก็ หวังว่าเพื่อนๆก็คงชอบนะคะแล้วก็รู้จักพัทยามากขึ้นนะคะสำหรับการที่เราจะมาเที่ยวพัทยาแล้วก็ได้มาเห็นตลาดนะคะในเขตพื้นที่ของ บริเวณ ตลาดสดนะคะในเขตพื้นที่ของนาเกลือตลาดนาเกลือนะคะแล้วก็ สำหรับคนต่างจังหวัดนะคะจะซื้อของนะคะแล้วก็ให้เขาส่งกลับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็มีบริการนะเพื่อนๆนะถ้าจะใส่เป็นน้ำแข็งแห้งหรือ dry ice อย่างเงี้ยนะก็บอกพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ให้เขา ทำการแพ็คของนะคะทำฟิลต่างๆนะคะแล้วก็จัดส่งได้ ก็หรือเราจะซื้อนะคะใส่กล่องแล้วก็ใส่ น้ำแข็งแห้งแบบนี้นะคะก็สามารถเอาใส่หลังรถเราแล้วก็เดินทางกลับต่างจังหวัดได้เหมือนกันนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีปลา มีกุ้ง มี เยอะแยะเลยค่ะที่เรา อยากเลือกนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบนะคะแบบนี้เวลาเราออกมาซื้อของสดๆแบบนี้นะคะก็ ขอแนะนำแล้วกันนะคะก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะเดี๋ยวหญิงพาไปดูเรื่อยๆนะคะ ก็ได้ชมกันแล้วนะคะกับบรรยากาศสวยๆนะคะบริเวณ ตลาดนะคะเขตบริเวณ นาเกลือพัทยาค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะคงมีความสุขนะคะกับ วันใหม่นะคะต้อนรับวันใหม่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่สละเวลานะคะเข้ามาติดตามรับชมนะคะช่องรายการของหญิงนะคะ by Chopaka นะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกชมรายการต่างๆนะคะรายการดีๆนะคะกับวิดีโอสวยๆได้ใน playlist นะคะที่หญิงแนบไว้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ